สวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า ทุกๆท่านนะครับ แล้วก็สวัสดี เอฟ ซี ช่อง modsunk channel ทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้จะมาสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ว่ามีคู่ไหนสกอร์เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ผลฟุตบอลเอ็มเพอเรอร์ คัพของญี่ปุ่นรอบรองชนะเลิศ วิสเซลโกเบชนะซานเฮเฟ่ริชิมา สองประตูต่อศูนย์ และมาชิระเชเวียชนะ เอฟ ซี โตเกียว สองประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลกระชับมิตรทีมชาติ ไกอาน่าชนะโบเนเลอร์ สองประตูต่อหนึ่ง หมู่เกาะเคแมนชนะแองกริสลา สี่ประตูต่อศูนย์ โคลัมเบียชนะนิวซีแลนด์ สองประตูต่อหนึ่ง และเม็กซิโกเสมออุรุกวัย ศูนย์ประตูต่อศูนย์ ผลฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรป โปรตุเกสชนะอาร์เมเนีย เก้าประตูต่อหนึ่ง ฮังการีแพ้ไอร์แลนด์ สองประตูต่อสาม เซอร์เบียชนะลัตเวีย สองประตูต่อหนึ่ง แอลเบเนียแพ้อังกฤษ ศูนย์ประตูต่อสอง ยูเครนชนะไอร์แลนด์ สองประตูต่อศูนย์ อาเซอร์ไบจานแพ้ฝรั่งเศส หนึ่งประตูต่อสาม อิสราเอลชนะมอลโดวา สี่ประตูต่อหนึ่ง และอิตาลีแพ้นอร์เวย์ หนึ่งประตูต่อสี่ ปิดท้ายด้วยผลฟุตบอลเซกุนดาลีกาของสเปน คาสตาแพ้เลกาเนส หนึ่งประตูต่อสอง อามาเรียชนะกาดิส สามประตูต่อศูนย์ สปอร์ติ้งคีกอนเสมอเออีบา หนึ่งประตูต่อหนึ่ง มิรันเดสแพ้ปูกอส ศูนย์ประตูต่อสอง กอร์โดบาแพ้เดมาติโมลาโครุญญา หนึ่งประตูต่อสาม และเรอัลซาราโกซาชนะอูเอสกา หนึ่งประตูต่อศูนย์ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการสรุปผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ